สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะเอ
สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะ อุมาพรป่าทีป่าพลินค่ะบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือค่ะ
นัท ค่ะณัฐพรแสงพิรุณค่ะครูตีครูกศนตำบลวังแดงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ไหนคะพี่ต
โรีงเรียนวัดบึงตำบลวังแดงค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดบึงตำบลวังแดงนะคะ อ่าต้อนรับครูฟิล์มนะคะพอดีครูฟิล์มอยู่หลังกล้องนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาจากกิจกรรมที่
วันวันสุนทรภู่ที่โรงเรียนนะคะ
เป็นวันสุนทรภู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจสำหรับน้องๆบ้างคะพี่ตี
อ่า ถ้าเป็นเด็กเล็กอนุบาลนะคะ
อ่าค่ะ
เราจะมีการระบายสี อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ
อ่า sample sample
อ่าผีเสื้อสมุทรสุดสวยนะคะ
อ่า
อันนี้ของเด็กอนุบาลนะคะ
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ใครคะ นี่ใครคะครูฟินนี่ใครคะ
คุณฟิล์มคะอันนี้ตัวอะไรคะ
นางยักษ์ค่ะ
ยังค่ะ
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นของน้องอนุบาลใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวละครอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะคุณนางผีเสื้อสมุทรอย่างเดียวนะ
มีพระอภัยมณี
อ่า มีสุสครม้านิลมังกร
สุสาคร ฤาษีนางเงือก
นางเงือก อ่า นะคะ ที่เด็กๆรู้จักกันเลยเนาะค่ะ
ใช่ พอพูดถึงนางเงือก เรามีนางเงือกให้ดูนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมต่อไปนะคะ
ไหนคะไหนคะพี่ตี
อันนี้คือนางเงือกอ่า
กิจกรรมต่อไป อ๋อ
อ่ากิจกรรมตัวละครโยกเยกจะเป็น อันนี้เป็นนางเงือกนะคะ สุดสวยของเรา
เป็นนางเงือกเหรอคะน้องนาง่เงือกอ่า
ใช น้องนางเงือกจะมีการเขียน
ข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
ด้วย
อ่า เดี๋ยวพี่เอาให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นน้องนางเงือก อันนี้เป็นน้องนางเงือกนะคะ นี่น้องนางเงือก อ่ะกล้องซูมไหมเนี่ยฝากนิดนึง
อ่า อ่า
อันนี้เป็นน้องนางเงือกนะคะ เห็นไหมคะ น้องนางเงือก แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะให้เด็กๆเขียน เห็นไหมทุกคนเห็นไหมน้องๆก็จะเขียนว่าอ่ะตัวละครนี้ชื่ออะไรนะคะ จากวรรณคดีเรื่องอะไร ลักษณะนิสัยของ
ตัวละครเป็นไปยังไงเนาะอ่า
ของตัวละครเป็นยังไง อ่า แล้วก็นักเรียนชอบดูละครเรื่องนี้หรือไม่ เพราะอะไร นะคะ อ่าแล้วก็
เราก็จะมาเติมสีสันของนางเงือกนะคะ
แล้วก็จะเติมสีสัน อ่า เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบยกเยกยกเยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกนั้นมีอะไรอีกคะพี่ต
อ่า มีบิงมีเกมบิงโกอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ี มีเกมบิงโกนะคะอ๋อ
ก่อนจะถึงบิงโกเราจะมีอ่าข้อมูลให้ให้ดูก่อน
มีใบความรู้ใช่ไหมคะเราจะมีใบความรู้ให้เด็กๆด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วส่วนอันสุดท้าย อันนี้คือบิงโกจริงๆ อ่า มีการ
อ่า
เป็นการเกมเกี่ยวกับบิงโกเกี่ยวกับตัวละครในวรรณคดี นะคะ
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ อืม นะคะ ก็มันเป็นกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับ อ่า ยังไงดีล่ะ เป็น เป็น active learning เพราะว่าเด็กๆอะเวลาที่เขาเรียนในห้องเรียนอะเขาก็แบบว่าเรียนกับคุณครูก็จะเป็นอย่างหนึ่งเนาะแล้วเวลาที่พวกเรานะคะออกมาจากกิจกรรมให้กับเด็กๆอะมันก็จะออกจะ
ใช่
relax relax หน่อยเนาะ
ใช่แล้ว
น้องๆจะได้ไม่เครียด
เราเน้นเราเน้นสนุกมากกว่า
เราเน้นสนุก
นะคะ
เน้นสนุกและได้ความรู้
ใช
ได้อ่าน
่
ได้เขียนเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเรามันก็ต้องมีทั้งฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะคะ
อ่า
แล้วหลังจากที่น้องๆร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วล่ะคะพี่ตี
อ๋อ เราจะมีกิจกรรมการประเมินความพึงพอใจนะคะ เราจะใช้
อ๋อค่ะ
คิวอาร์ code
อ่าอ่าไหนพี่ช่วยถือ
อ่า คิว อาร์ code อันนี้นะคะ
จะเป็น คิว อาร์ code แบบนี้เลยนะคะทุกคนประเมินความพึงพอใจของเด็กๆใช่ไหมคะ
ประเมินความพึงพอใจนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิงตืดเข้ามาปุ๊บจะเป็นยังไงคะพี่ตี
อ่า ยิงเสร็จแล้วจะ แป๊บนึงนะคะสักครู่นึงค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อูซูมให้ดูนะคะ อ่าจะเป็น คิว อาร์ code อย่างในมือพี่ตีนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวนะคะ
อ่าพี่ตียิงปุ๊บ
เนี่ยค่ะ
ไหนคะ
สแกน คิว อาร์ code นะคะจะได้ไปประเมินความพึงพอใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเลื่อนไปก็จะมี
อ๋อ
อ่าเพศหญิงเพศชายมีชื่อนามสกุลนะคะ
ค่ะ
ระดับชั้นอ่า
ค่ะ
ตัวการประเมินพึงพอใจจะมีพอใจมา พอใจมากแล้วก็พอใจที่สุดนะคะเป็นตัว
อ่าก็จะเหมือนกับแบบเฉยๆพอ่ใจแล้วก็พอใจมากอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การ์ตูน ใช ใช่ค่ะ
ก็ให้น้องๆอ่ะอ่าประเมินโดยการจิ้ม จิ้มลงไปเลยเนาะว่าว่าว่าในในแต่ละกิจกรรมน้องๆมีความพึงพอใจแล้วก็ได้รับความรู้ในกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะไปดูกิจกรรมกันดีกว่าเนาะ
อ่า ไปดู กิจกรรมกันดีกว่าเนาะได้ยินเสียงพี่โยแว่วๆอ่าไปกันค่ะทุกค
อ่า ค่ะไปหาพี่โยกันค่ะ
น น่ะค่ะมีมนต์วิเศษนะคะพี่ตี
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดบึงนะคะทุกคน
อ่านี่เป็นสนามเด็กเล่น
อ่าเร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 าเดินทางไหนดีอะอ่ะเดินทางนี้ดีกว่าพี่ตี
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางนี้ เดี๋ยวเราแวะหาหาน้องก่อนไหมน้องอนุบาลอ่า
น้องอนุบาลตัวเล็กๆสวยๆแต่งตัวน่ารักน่ารักเนาะ
นู่นค่ะ นู่นครูฟิล์มครูฟิล์มเรียกพวกเราอยู่นั่นค่ะ
เป็นพื้นฐานของสันติภาพ พยายามให้คู่กรณีเป็นมิตร
ค่ะได้ยินเสียงพี่โยแว่วแวว
อืม
ไม่แว่วแล้วล่ะดังละ
ดังแล้วค่ะ
จ๊ะเอ๋เนี่ยค่ะจ๊ะเอ๋
แอบแอบดูเด็กน้อยแต่งตัว
แอบดูเด็กๆนะคะเด็กๆก็แต่งตัวให้เข้ากับธีม ดูสิคะว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยแวะมาหา
ไปแอบดูแวบ
พี่โยเดี๋ยวเราค่อยแวะมาหาพี่โยเนาะเราเราไปดูเราไปดู
ๆใช่ อันนี้เราให้ดูแวบๆก่อนแล้วเราก็ผ่านไป
อ่าให้ดูแวบๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เอาไปไปพี่
ตัว
อาจารย์ขออนุญาตนะคะ
เออใครรู้จักชีเปลือยบ้าง
อืม
เออชีเปลือยเป็นคนดีไหม
น้องฟิล์มไหนน้องฟิล์มพาไปดูสิคะว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่นะพาพี่อุพาพาท่านผู้ชมไปดู
โอ้ไม่ตัด
เมื่อกี้ย้ายสถานที่จากตรงนู้นมา
ใช่ค่ะ
ได้กว้างขึ้น
กว้างขวางขึ้นเนาะอ่า นี่นะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีกล้องกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังขมักเขม้นกำลังขมักเขม้นนะคะอ่า ก็จะมีพี่มาศนะคะมีครูหญิงค่ะครูหญิงนี่ครูเปรมค่ะครูเปรม คุณอาค่ะคุณอาคุณอาทักทายคุณอาทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะค่ะอันนี้น้องๆระบายสีตามตัวละครใช่ไหมคะพี่เปรม
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วชอบนางเงือกค่ะ
ส่วนใหญ่จะชอบนางเงือกเพราะว่ามีแต่เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ
ก็
ก็กำลังเริ่มกันเลย อ่าไป
งั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่โยกันดีกว่าเนาะไปดูพี่โยกันค่ะ
ไปดูไปดูพี่โยจากกิจกรรมกันดีกว่าป้าน้องฟิล์มไป
เมื่อเห็นไม้เท้ากับม้านิลมังกรของสุสาคร
อ่า นะคะ
ก็อยากได้ จึงหลอกสุสาครไปผลักตกเหว แล้วขี่ม้านิลมังกรถือไม้เท้าเข้าไปในเมืองกาลเวก
ค่ะ
ประกาศตัวเป็นผู้วิเศษ
ประกาศตัวเป็นผู้พิเศษ
พระสุริโยไทยได้ข่าวได้ข่าวก็นึกเลื่อมใสจึงให้ทหารไป
สวัสดีค่ะอันนี้ครูกวางค่ะ ครูกวางครูกวางค่ะเด็กๆทำอะไรอยู่คะ
รับตัวมา
ระบายสีอยู่ค่ะ
เอ ออันนี้อาจารย์สุเมธค่ะอาจารย์สุเมธทำอะไรคะ
สุสาครลงมาจากหลังม้าแล้ว ม้าก็กลับม้านิลมังกรก็กลับไป
อาจารย์อาจารย์สุเมธคะดิฉันไลฟ์สดนะคะ
ระบายระบายสีครับ
หาสุสาครเหมือนเดิม
ระบายสีคะไหนขอดูของอาจารย์สุเมธสิคะ
ต่อมาสุสาครก็ตามมาแยกไม้เท้าคืนได้กับชีเปลือยนะ
โอ้โหอันนี้ของอาจารย์กวางคะ โอ้โห
ลักษณะนิสัยของชีเปลือยคือ
โอ้อันนู้นของเด็กๆนะคะนั่นของเด็ก
เป็นคนเจ้าเล่ห์อยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองมีเล่ห์เหลี่ยมนิสัยไม่ดีเลยเนาะ
ๆอ่า เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆคนนี้
เด็กๆอยากเป็นอย่างชีเปลือยไหมคะ
นี่พี่โยค่ะนี่พี่โย
เอ อไม่อยากเป็นนะหรือใครอยากเป็น
โอ้นู่นพี่ตี นางเงือกโอ้ระบายจะเสร็จแล้ว
เด็กๆได้ไม้เท้าด้วยนะได้ขี่ม้านิลมังกร
อ่าจะเสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล
ด้วยเอาหรือเปล่า
้ วเออเราแบบว่าตั้งใจมากเลยอ่ะเดี๋ยวขยับไปดูตรงพี่น้ำ
ไม่เอาเนาะ จำเอาไว้นะคะ
พี่น้ำค่ะ
พี่น้ำค่ะ
ทักทายหน่อยค่ะ
ทักทายกล้องหน่อยค่ะ
อ่าตัวละครตัวต่อไปนะคะเด็กๆก็คือจะเป็น
อ่านี่นะคะพี่น้ำพี่น้ำระบายอะไรเอ่ย
นางสุวรรณมาลีแต่ว่าในนี้ไม่มีเนาะอันนี้ก็คือเสริมไปนะ
ของพี่น้ำเป็นฤาษีแล้วของเด็กๆเป็นตัวอะไรบ้าง นางเงือกของหนูเป็นอะไรของหนูเป็นนางยักษ์โอ
นางสุวรรณมาลีเนี่ยเป็นธิดาของเจ้าเมืองผลึก
้
นางมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วเป็นอิสเลนโอรส
สวยมากค่ะเป็นลิกูด
อ่าไปกลุ่มต่อไป
ของ โอรสเจ้าเมืองลังกา
อ่าค่ะโอ้โหค่ะ
โชว์ผลงานหน่อยครับ หนู
นาง
ไหน
ระบาย
สุวรรณมาลี
ไหนระบายอะไรกันบ้างลูก
ตัวไม่เอาตัวอะไรครับ
เป็นผู้หญิงสาวที่มี รูปโฉม
สาครครับเราสา
สุสาค
หล่อ
คร
รอ่า
มาก
อ่ะอันนั้นตัวอะไรครับ
วันหนึ่งนางลงเรือไปเยี่ยม
สินสมุทร
สิน
ทาง
อัน
สมุทร
น้ำ
นั้นตัวอะไร
อ๋ออ๋อมีสินสมุทร
ของพระบิด
ม้านี่
ด้วย
า
มังกรสีอะไร
มา
ระหว่างทางได้พลัดหลงไปถึงเกาะแก้ว
ม้านี่มังกรสีอะไรคะ เออนะเก่ง
เออแต่อยากให้เป็นสีน้ำเงินไงครูตี เออ เห็นนะคะ
ตัวอะไรครับ พระอภัยมณีสีอะไรโชว์กล้องหน่อยลูก
โอ้พระอภัยมณี ไหนโชว์ให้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 ครูดูหน่อย
พระอะไรนะไม่รู้จักพระบิดาเหรอ
โอ้โห อ่าไป
พระบิดา คือเสด็จพ่อด้วย
แล้วค่ะเริ่ม
คุณเจอครูฟิล์มอีกแล้ว
อ๋ออ๋อขอโทษทีค่ะอาจจะนึกว่า
อ่า
คุณฟิล์มระบายตัวอะไรอยู่
ค่ะ ครูฟิล์มระบายตัวอะไรคะ
โอเคโอเคอาจจะนึกภาพนั้นเนาะ
โอ้โห
อันนี้ตัวอะไร
ยอดเยี่ยม
ระหว่างทางได้พลัดหลงไปถึงเกาะแก้วพิสดารนะคะแล้วได้พบ
มานี่มังก ร ค่ะแล้วของพิธาล่ะคะของของครูพิธาล่ะคะ
พระอภัยมณีและสินสมุทรอ่ะ
อันนี้อะไรเหรอ
อีกแล้วพระอภัยมณี
นางยักษ์
นางอะไรคะ
เกิดตกหลุมรักนางสุวรรณมาลีอีกแล้วจ้ะ
เขินเขินนางยักษ์เขา
อ่ะของพิธา
เจ้าชู้ไหม
เขินแล้วแล้วของครูพิธาล่ะคะ
ของพิธาตัวอะไรคะ
ไม่ดีเลยนะเนี่ยพระอภัยมณีใครใดใครได้พระอภัยมณีนะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะรอค่ะรอค่ะ
ท่านผู้ชายนะคะอย่าเจ้าชู้มากนะคะ
แก้มชมอมชมพูด้วยค่ะ
เหมือนคนระบายเลยค่ะใช่มีแก้ม
ลักษณะนิสัยนี่ก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว
ตอนนี้นะคะก็คือแบบว่าอ่า อ่าท่านนี้ก็จะเป็นคุณครูนะคะคุณครูเตยครูเตยครูเตยกำลังโทรศัพท์ครูเตยเป็นผู้ติดต่อประสานงานกับพวกเราเนาะครูตี
นางสุวรรณาลี สินสมุทร
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะอ่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
เป็นสุขธรรมด้วย
อ่า โรงเรียนวัดบึงก็จะเป็นโรงเรียน
อ่า ตัวละครใน่เรื่องพระบารมีตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ
เอ อ สำหรับแบบว่าอะไรเด็กอนุบาล
อ่าปอนุบาลถึงป
อนุบาลจนถึง
หกค่ะ
ม้านิล
ปหกใช่
ใช่
มังกร
ไหมคะเออค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอ่า
เดี๋ยวพอน้องๆระบายสีเสร็จใช่ไหมคะพี่ตี
เด็กๆ
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
ใครได้ม้านิล
จะมา
แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยเด็กๆพอหลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จนะคะ
มังกรมา
ทุกคน
รู้หรือเปล่า
อ่าอย่างอย่างอย่างที่ตีเคยให้ดูนะคะว่าพอเราระบายสีเสร็จใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะมีเขียน
ลักษณะม้านิลมังกรเป็นยังไง เขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล
เขียนชื่อ
ลิ้นเป็นปลา
เขียนชื่อตัวละคร
เขียนชื่อตัวละคร
จากวรรณคดีเรื่องอะไรลักษณะ
ใช่เมื่อกี้เพราะว่า
ม้านิล
นิสัย
เพราะว่าเมื่อกี้พี่โยพูด
มังกร
ใช่ใช่
อยู่อ่าแต่ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันหรือยังนึกไม่ออกเพราะว่าใจจดจ่ออยู่กับการระบายสี
ม้านิลมังกรเนี่ยนะคะก็
ใช่
ก็สามารถดูจากใบความรู้ได้เลยนะคะ
เป็น
ทุกคน
ได้ค่ะ
อ่าสามารถดูจากใบความรู้ได้เลย
อ่า ม้านิลมังกรเป็นสัตว์ลูกผสมนะพ่อเป็นมังกร
อ่า
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
แม่เป็นม้
คะ
อันนี้คือแบบความรู้นะคะที่เด็กๆ
า
ค่ะ
จึงมีรูปร่างประหลาด
ได้ไปนะคะ
อ๋อเขาก็จะบอกบอกเลยใช่ไหมคะว่าตัวละครใน
หัวและหน้าเหมือนมังกร
มา
ตัว
เรื่อง
จากเรื่อง
และกีบ
ใน
วรรณคดีอะไร
เท้าเหมือนม้า
อ่าในวรรณคดี
แล้วหน้าลักษณะ
หาง
อะไร
นิสัยเป็นแบบ
เหมือน
แล้ว
ไหนนะ
อื
พญานาค
คะ
ลำตัวสีดำเหมือนนิล
มค่ะ นี่
มีลักษณะพิเศษก็คือเมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะก็คือ
อ่า
อ่า
เขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิล
ก็คือเดี๋ยวเราทำกิจกรรมนี้ก่อนหลังจากเสร็จเสร็จ
ลิ้นเป็นปาน
เดี๋ยวเรามาชม
ตรงนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็
อยู่ยงคงกระพันไม่มีอาวุธ
จะเป็นการอ่าเกมบิงโก
ได้
ชนิดใดทำลายได้
งั้นเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวพอพอเริ่มบิงโกเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
เดินบนผิวน้ำได้เหมือนกับเดินอยู่บนพื้นดิน
ค่ะงั้นเดี๋ยวพบกับไลฟ์รอบสองนะคะ เดี๋ยวพบกันนะค
อาศัยอยู่ในทะเล
ค่
ะ
กินคนปลาปูหญ้าหูกินหญ้าด้วยนะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาช่วงที่สองอีกแล้วตอนนี้คือเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
สอง อ่า ไม่ไหวแล้วค่ะ อ่าแล้วเรามีกิจกรรมต่อนะคะคือการเล่นเกมบิงโกตัวละครในวรรณคดี
ค่ะ ตอนนี้เป็นกิจกรรมบิงโก
มีคนจะ
นะคะ
แล้วใช่ไหมคะพี่
ชนะ
ใช่
ตีอ่า ตอนนี้เข้าสู่
ใช่
มีคนจะชนะแล้วนะ
กิจกรรมบิงโกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น้องโยก็รันกิจกรรมอยู่เดี๋ยว
เริ่มกิจกรรมแล้ว
ใครชนะคนนั้น
เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะพี่ตี
ใช่
จะได้
ค่ะ
ไปไม่การ
รางวัล
ไปกันเล
เสียเวลานะคะไปค่ะ
ย เราตกขอบกล้องหรืออะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ลุ้นนะ
อ่า
ไหนไหนถามก่อน
อ
ใครได้สอง
อ่า
่า
ตัวเรียงกันบ้างหรือไม่
อันนี้
เห็นพี่เดชเห็นพี่เดช
โอ้ยเยอะอ่ะ
อ่า
อ่ะไปติดไปวันนี้อาจารย์จะเด็ดมานิเทศของเรา
ทำไมเยอะอ่ะ
แมนนิเทศกิจกรรมของเราด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ติ
ใช่ค่ะ อ่า
ตัวละครตัวที่สาม
อาจารย์จะเด็ดสวัสดีค่ะ
พระบิดาของ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์จะเด็ดมานิเทศกิจกรรมใช่ไหมค
สุสาครและสินสมุทร
ครับผม
ะ เป็นยังไงบ้างเด็กๆของที่นี่เป็นไงบ้าง
เด็กๆที่นี่น่ารักสดใสทุกคนเลย
พระบิดาของสุสาครและสินสมุทรคือใครคะ
เหนื่อยไหมคะ
สนุกมากกว่าสนุกมากกว่าเหนื่อย
สนุกมากกว่าเนาะใช่ใช่ตอนนี้พี่
ใช่ครับ
ใครใครใคร
เด่นก็แบบมาให้มาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาดูกิจกรรมด้วยนะคะเสียงสู้ไม่ไหว
พระบิดาของสุสาครและสินสมุทรคือใครคะ
ใช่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 อืมยังไงก็เดี๋ยวขอตัว
อ้าววงกลมไปเอ๊ะใครบิงโกบ้าง
ค่
เรียนเด็กๆก่อน
รู้ไหม
ะได้
ได้
มี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เปล่า
ค่ะ
มีเปล่า
นี่อ่าเรามาดู
มีไหม ไหน
เนี่ยค่ะ
บิงโกยัง
สู้เสียงพี่โยไม่ไหวใช่
ยังยังไม่รีบ
ใช่เราให้เห็นภาพแล้วกันนะคะ
ใจเย็นเย็น
อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราสองคน
ใจเย็น
อ่า
อ่ะ ตัวละครตัวต่อไปคือ
ยังไม่มีใครบิง
เป็นลูกชายของนางเงือก ลูกชายของนางเงือก
อะไรอะไรอะไร
ใครอ่ะใครอ่ะลูกชายนางเงือกคือใคร
อะไร อะไรอะไรอะไร
อ้าวสุสาครอาไหนใครบิงโก ลุกขึ้นสิ
เอ้ยโอ้โห ไหนโชว์ขอดูขอดู
โยตาเดียว
ขอดูขอไหนขอดู
อ่ะดูขอดูบิงโกหน่อย
ไหนขอดูไหนไหนบิงยัง
อ่า คุณพี่โอค่ะนี่ค่ะบิงโกแนวนอน
อ๋อบิงอ่าไหนใครบิงไหนใครบิง
อ่าโชว์แนวนอน
ไหนใครบิง
อ่า
อ๋อนี่ของน้องเตยไหน ไหนใครบิงโก อ๋อนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะใครที่ได้รางวัลไปแล้วก็
โอ้ เออ
ก็คือได้แล้วนะครับ <laughs> แล้วนะเข้าใจใช่ไหมคะแบ่งแบ่งกันนะ เอาไปในนี้แล้วก็นอน
เอออ่าอ่าได้ได้ได้
อ้าวอ้าวก็การแข่งขันมันก็ต้องแพ้
แบ่งแบ่งกันแบ่งกันนะเด็กๆนะแบ่งกันอ่า
เออเยอะจังเลยอ่ะผู้ชนะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นยังยังเป็นกิจกรรมบิงโกอยู่นะคะช่วงนี้ก็คือแบบว่าน้องๆปรับเวลาทานอาหารด้วยนะ ใช่ไหม น้องเล็กๆกินข้าวเท่าไหร่นะสิบโมงครึ่งใช่ไหมลูกอ่าตอนนี้เด็กเล็กเป็นเป็นกินข้าวสิบโมงครึ่งละ
อ่ะไหนใครได้เมื่อกี้
อ่าเรามาดูคนเก่งกันนะคะที่ได้รับรางวัลอ่า
อ่ามาดูคนเก่งอ่า
อ่า ไป อ่า ไหนไหนมาโชว์ให้ดูด้วยนะใครชนะไอ้ใครที่ชนะเรามาดูด้วยหลักฐาน
<laughs>
เออ อ๋อได้กับทุกคนแล้ว
อ่า แต่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเนาะพี่ติ๋นเนาะ
ในการจัดการเรา
อ่า
เราแจกของขวัญไปเด็กก็จะ
โอ้นี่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 
ในบรรยากาศในการแจกของรางวัลนะคะ
เล็กๆน้อยๆเน
ใช
เรียบร้อย
าะ
่
ยังไหนใครอีกไหนไหนมีหลักฐานหรือเปล่าอยู่กับใคร คนไหนอยู่คนไหน อ่าไหนไหนถูกหรือเปล่า
เออ
อ่า
เออเนี่ยค่ะ
โอเคโอเค เราไม่เจอบรรยากาศแบบนี้มาสองปีได้แล้วนะตีเนาะ
มันตื่นเต้นหรือมันเตรียมความพร้อมอะไรไม่ได้ถูกสักอย่างสถานการณ์แบบนี้เนาะ
เออ มันเออมันมันตื่นเต้นใช่ใช่ใช่เพราะว่าแบบเราเหมือนเราล้างเวทีไปกันสอ่งปีเต็ม
ใช ใช่ใช่เราไม่ได้จัดกิจกรรมกันเลย
รางวัลแทบหมดเลยอ่ะผู้ชนะ
ๆตื่นเต้น
ช่วงนี้
เยอะ
ตื่น
ใช่
จริงๆ
เต้น
ค่ะ
เลย
อ่า อ่า
อ่านะคะ
อ่า
มากันหมดสำนักงานทุกคนตื่นเต้นไปหมดทุกคนตื่นเต้นกับกิจกรรมไปหมด
กิจกรรมแรกของกศนอำเภอท่าเรือนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีก็โดน cancel บ้างอะไรบ้างเนาะช่วงช่วงช่วงโค
ใช่
โอเค
วิดอ่ะ
โอเคโอเค
อ่
อ่ามา
ต่อไป
า
ข้อต่อไปเริ่มแล้วนะคะ
อ่าเมื่อกี้เราไปกี่ตัวแล้วตัวละคร
อ่า
อ่าเดี๋ยวก่อนนะต่อไปคือ มารดาของสุดสาคร
แม่ของสุดสาค
แม่ของสุสากรชื่ออะไร
ร
มารดาของสุดสาครคือใครคะ
บินโตยังลูก
ใครใคร
มันไม่ใช่มันนี่มังกร
ไหนวงกลมหรือยังไหนดูก่อน
เวรกรรม
อ่ามีคน
อ้าวบิงแล้วเหรอ
ขี่ให้ครูด้วย
โอ้
ตัวเท่ายัง
โอ้ตัวน้อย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 
เอ อโอเคมา
เดี๋ยวเราพาไปดูระบายสีกันนะคะกี่ ระบายสีอยู่ตรงไหนนะ
อ่าผลการระบายสีตัวการ์ตูนโยกเยกตัวละครนะคะที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ อ่าป่ะ ค่ะ
อ่า
อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่ะกี่พาไปดูก่อน
ตรงนี้โต๊ะครูฟิล์มอีกแล้วค่ะเจอครูฟิล์มอีกแล้วค่ะ
เจอครูฟิล์มอีกแล้วค่ะ
ใช่
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครูฟิล์มครูฟิล์มเราตัดสินที่หนึ่งกันแล้วหรือยังคะ
เนี่ย
ที่หนึ่งเหรอครับ
ครับที่หนึ่งที่หนึ่ง
อ่า ขอดูผลงานคนที่หนึ่งหน่อยค่ะ
ไหนดูซิไหนดู
นี่
นี่อ๋อที่สองอ่ะ
มา
นักเรียนนะครับมีความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ค่ะ
ก็ระบายสีให้อ่าม้าม้านิมังกรให้แบบดูเป็นสมัยใหม่
ตัวละคร
มาก
อ่
ทั้งหมดที่เรา
ยิ่งขึ้น
าเพราะ
ผ่าน
อันนี้ก็เลยได้ที่หนึ่งไป
เขาเพราะเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ไงเออเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่
ใช่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ อ่า
อ่า
อันนี้เนี่ยตัดสินยากเพราะว่าสวยคล้ายกันเลยแต่อันนี้น่าจะที่สองแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็อันนี้น่าจะที่สามครับ
อ๋อ โอเค
เนื่องจากเนื่องจากอาจารย์สุเมธบอกว่าดูความละเอียดของสีใช่อาจารย์สุเมธจะดูความละเอียดของสีด้วยอะไรด้วยความอ่าความชัดเจนนะคะอันนี้ก็คือที่สอง
ดูความละเอียดแล้ว ใช่ชัดเจนกว่า ใช่
ใช่
อันนี้ก็คือที่สามแต่น้องๆระบายสวยหมด
แล้วนี่คือที่สาม
สวย
เลย
ระบาย
ทุกตัว
เนาะ
สวยหมด
นะคะ
สวยหมดเลยเนี่ยดู
นี่นะคะ
นะครับระบายสวยหมดเลยทุกอันนะครับ
อ๋อน่าดูสิ
นะครับอันนี้ก็สวยครับผม
เขาเก่งจริงๆนะเขาเก่งกันจริงๆนะเด็กๆอ่ะเนี่ยดูดู
ใช่ครับ
บ้างใคร
เขาเขียนด้วยใช่ไหมคะที่ที่เราให้เขาเขียนข้าง
อ่าให้เขียน
ข้าง
หลัง
ข้อความจะ
หลัง
อ่า
เป็นด้านหลังอันนี้นะคะ
นี่นะคะ
แล้วใคร
อ่าเนี่ยเห็นไหมมีเหตุผลในการชอบด้วยนะคะ
อ่าชอบเพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะคะอ่าอย่างนี้นะนี่
อ่านี่ได้ เจาะ
ยัง
พี่หญิงนี่เขา
ยัง
ครูหญิงนี่เราตัดสินเราตัดสินที่หนึ่งที่สองที่สามกันแล้วนะ
อนุบาลลำดับเรียงลำดับปะ
เออยังไงคะครูตี
ตัวต่อไปคือ
อนุบาลก็ได้ค่ะได้ค่ะหนูจะได้ทุกคน
ได้ ได้ได้ได้ได
ได้ค่ะได้ค่ะอันนี้เป็นผลงานเด็กๆนะคะนี่ค่ะนี่
้ เรา เราจะไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเสียงมันดังมาก
เสียงค่อนข้างดัง
โอ้อันนี้สินสมุทรใช่ไหมคะ
ชื่ออะไรคะนางยักษ์ตัวนี้ชื่ออะไร
อันนี้สินสมุทรไหม
ใช่
สินสมุทรโอ้โหหล่อ
เนี่ยเห็นไหมสองเวอร์ชันหล่อหล่อต่างกันตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ
หล่อ เออใช่หล่อมากเลย
อ่าม้านิลมังก
ไหนดูซิมานินมังกร
ร
อ่ามานี่มันกร วิ่งวันคริสต์มาส
อ่าอ่าแล้วนี่คนคนสวยคน
<laughs>
วิ่งบ้าง
สวยอ่าคนสวย
เอออันนี้คนสวยคนสวย
อ่ามีดาวมีอะไรนะคะนางเงือกอ่ามีแก้มชมพูด้วยค่ะเนี่ยไฮไลท์ค่ะ
เอ อนางเงือก อ่านะคะผู้หญิงกำลังขมักเขม้นนะคะผู้หญิงกำลังขมักเขม้นในงานผู้หญิง
นี่อันนี้ก็นางเงือก
ผู้หญิงคะ
นี่ก็นางเงือกค่ะโอ้โห
ผู้หญิงคะ
อ่าไหนไหนอันอันนี้ของน้องอนุบาลเหรอคะผู้หญิงโอ้โห
อนุบาลถึงปสองนี่ของพี่ปสอง
อันนี้ของพี่ปสองโอ้โห
จะมีคนหนึ่งนะระบายสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่เด็กๆระบายระบายเก่งจริงๆนะระบายสีเก่งจริงๆระบายสีเก่งจริงๆ
จริงเด็กระบายเก่ง
โอ้น่าสวยไปหมดเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้เนี่ยดูสิ
เฮ้ยอันนี้สวย อ่าอันนี้คือเวอร์ชันอ่านางเงือกนะคะอ่าอันแรกก่อน
เออไหนดูสิ อ่าอันแรกนะคะโอ้โห สวยมากสวยมาก
อ่านางเงือกเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่าเห็นไหมคะมีการไล่สีอ่า
โอ้ โห อันนี้ก็ป สองโอ้นี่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 นางยักษ์นี่ปหนึ่งอืม
อ่ะปหนึ่ง
นางยักษ์หน้าเขียวแบบกำลังจะแบบเออจะเป็นลมจะเป็นลมจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวนะครับตัดบรรยากาศดูอาจารย์เสด็จนะคะ
อ่า
อ่าในการรับนิเทศนะคะ
ดูดูค่ะดูค่ะดูดูดู หนูยังไม่ได้เลยค่ะ
อันนี้ของน้องอนุบาล
อ่าลูก
ไหนคะอันไหนของอนุบาลสามคะผู้หญิง โอ้ นี่ สวยมากสวยมาก
อ่าสรุปเราได้ของรางวัลครบทุกคนหรือ
เอาไว้สาม
เก่งเก่งทุกคนเลย
ยัง ครบนะอ่าแต่ตัวละครยังเหลืออีกตัวเนี่ย
ผู้หญิงตัดสินด้วยนะคะที่หนึ่งที่สองที่สามนะอ่า
สองตัวอีกตัว อ่าต่อไปคือ อ่า แม่บุญธรรมของสินสมุทร
แม่บุญธรรมของสินสมุทร
แม่บุญธรรมของสินสมุทรเมื่อกี้คุณคุณพูดไปแล้วคือใครคะ
ใครวะ ใครวะ
นางสุวรรณมาลีใช่ไหม
อ๋อเอานางสุวรรณมาลี
เออ
โอเคโอเคนางสุวรรณมาลี
ต่อไป
ครูครับครูครับครูครับ
ถูกต้องค่ะ
วิ่งไปแล้วรอบหนึ่งได้ไปแล้วเอารอบเดียว
อ่า
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่าเราถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะทุกคนได้เหมือนกันหมด
อ่า
แต่วันนี้เราได้อะไรได้ความรู้จากเรื่อง เรื่องอะไรพระอภัยมณียักษ์
พี่ตีงั้นเดี๋ยวช่วงช่วงประเมินความพึงพอใจเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์อีกทีนึงดีกว่าไหมคะเรามี
อ่าเป็นบทประพันธ์ของใครคะ วันนี้เป็นวันอะไร
ได้
กันสามช่วง
คะ
ได้ได้ค่ะอ่
เนาะ ได้ค่ะตอนนี้ก็
วันค่ะวันนี้ไม่ใช่วัน
า
ยังเป็นกิจกรรมบิงโกอยู่นะคะและเดี๋ยวตอนตอนตอน
สุนทรภู่นะลูกแต่เรามีกิจกรรมวันสุนทรภู่ วันสุนทรภู่จะเป็นวันที่
ประเมินผลความพึงพอใจเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะมีความพึงพอใจในกิจกรรมวันนี้มากน้อยแค่ไหนเนาะงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอีกอีกช่วง
นะคะเด็กๆอ่าตัวสุดท้ายค่ะตัวละครตัว
เดี๋ยวตัดมาช่วง
หนึ่ง
สุดท้าย
ที่สามต่อนะ
พบกันคะ
ลูก่ชายของนางผีเสื้อ
ค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จัดกิจกรรมกันเป็นอ่าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการประเมินความพึงพอใจนะคะ ตอนนี้ก็คือครูฟิล์มกับครูตีนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้องชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ตอบแบบอ่าตอบแบบสอบถามความประเมินพึงพอใจกันนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราประเมินความพึงพอใจกันอย่างไรค่ะ ไปค่ะ เออขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ค่ะ เป็นไงคะครูฟิล์มครูตีตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นการขั้นตอนการเริ่มการประเมินความพึงพอใจนะคะในการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่
ค่ะ ค่ะ
เริ่มทำได้เลยลูกกดที่
อ่าเริ่มทำได้เลยครับ
อ่า
คำว่าถัดไปนะคะ
ถัดไปกดถัดไป
กดถัดไป
อ่
ใช
อันนี้ก็คือ่เราจะให้เด็กๆสแกน
า
คิว อาร์ code ก่อนใช่ไหมคะครู
ใช่ครับให้
ใช่ค่ะ
ฟิล์ม
สแกน คิว อาร์ code
ให้น้อง
คิว อาร์โค้ด
เข้าไป
สแกนคิวอาร์
จะเป็น
ใน
เนี่
code
แบบสอบถามอันนี้
ยลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ พอน้องสแกนเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้า
อ่า
มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้
จอแบบนี
เขียนชื่อนามสกุล
ครั้บ
ค่ะ
อ่า เขียนชื่อนามสกุลอ่า
อันนี้ก็จะเป็นเซตสุดท้ายแล้วเนาะน้องน้องน้องเซตสุดท้ายแล้วที่เราประเมินความพึงพอใจใช่ค่ะอ่า
ทำแบบประเมินความพอใจอ่าเลื่อนลงมาลูกอ่า
อะไรนะคะลูก
กดถัดไปเลยนะ
กดถัดไปเลยค่ะลูก
อ่ากดถัดไปค่ะ
อ๋อเหรอ
กดถัดไปเลย
อ่าถึงกระบวนการประเมินความพึงพอใจ
อ
อ่าพอ๋ใจที่สุดนะคะ
อ
เลื่อนลง
เลื่อน
เลื่อนลงไปครับ
อ่า
อ่ากดตรง
ข้อเสนอแนะ ต้องขีด
ขีดจะขีดก็ได้
ใส่ขีดแล้วข้อเสนอแนะมีไหมถ้ามีก็ใส่
อ่า อ๋อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ขีดก็ได้ค่ะลูก
ใส่ขีดก็ได้อ่า
หรือว่าหนูอยากหนูอยากเสนอแนะอะไรอย่างเช่นอยากให้ครูมาจับกิจกรรมอีกค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ลงไปนะคะ
อืม อืม อืมอ่า
อ่าสวย
อ่าอ่าอยากอ่าข้อเสนอแนะใส่ได้นะคะ
ๆอ่า
สนุกไหมคะวันนี้กิจกรรมสนุกไหมคะเด็กๆสัมภาษณ์
สนุกมาก
สนุกมากค่ะ
อยากให้ครูมาจัดกันอีกไหมคะ อยาก อยากอ่า
อยากค่ะ เราไม่ได้มาวัดบึงกันสองปีแล้วเนาะ
ใช่ช่วงโควิดไม่ได้เจอกันเลย
สองปีแล้ว ไม่เจอกันเลย ตื่นเต้นไหมฟิล์ม
ตื่นเต้นครับเพราะว่า
เนาะเราไม่ได้แบบเราไม่ได้
มาก
จัดกิจกรรมอ่า
จัดมานานมาก
อ่ากดส่งได้เลยค่ะ
ช่วงโควิดก็จัดกิจกรรมออนไลน์เยอะ ตอนนี้ออก
ใช่อัน
อ่า
มาเป็นออฟ
นี้ออกมาก็แบบว่า ถามว่าเราตื่นเต้นไหมเราตื่นเต้นนะเราตื่นเต้น
ดีใจเหมือนกันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเหมือนกัน
อ่าเสร็จอ่าเด็กกลุ่มสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ
นะพวกเราตื่นเต้น ไหนนะ
อ่า
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
คะครูตีขออนุญาตค่ะ
แบบประเมินความพอใจ
อ่า
ไหนคะครู
ค่ะ
ชูให้ครูหน่อยชูให้
ฟิล์ม
อ่าโชว์กล้องให้ครูหน่อยอ่ะ
ครูดูหน่อยลูก
อ่าไหนคะ โอ้โห
อ่าอันนี้เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
คะ
ะ
ครับ
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมให้ครูหน่อยค่ะ
บ๊ายบายกล้อง
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ